ค่าทดแทนผู้เสียหายในคดีอาญา คืออะไร ใครได้รับ รับยังไง รับเท่าไหร่ สวัสดีครับ ผมจ้อน อภิชาต จันทวรรณนะครับ จากบริษัทรุ่งเรืองธุรกิจและกฎหมาย ประกอบธุรกิจด้านการให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย แก่นิติบุคคลและบุคคลทั่วไปนะครับ ทุกท่านครับ เมื่อวานนี้วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทุกท่านก็คงจะได้ทราบเหตุการณ์จากข่าว ซึ่งปรากฏในสื่อโซเชียลทั่วไปนะครับ ว่ามีเหตุกราดยิงที่ศูนย์ พัฒนาเด็กเล็กนะครับตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอ นากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ มีเหตุเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต หลายสิบรายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กนะครับ ก็ สร้างความเศร้าสะเทือนใจให้แก่ ผู้เกี่ยวข้องนะครับ ตลอดจนประชาชนทั่วไป ในกรณีดังกล่าวนี้ รัฐได้มีมาตรการให้ความช่วยเหลือนะครับ แก่ผู้เสียหายในคดีอาญานะครับ ซึ่งมีหลักเกณฑ์กำหนดไว้นะครับ แล้วก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าเสียหาย และค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา พศสองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ นะครับ ทีนี้ผู้เสียหายในคดีอาญานะครับ ที่มีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทน ก็ต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ต้องเป็นบุคคลที่ได้รับความเสียหายแก่ชีวิต ร่างกายหรือจิตใจเนื่องจากการกระทำความผิดอาญาของผู้อื่นนะครับ สอง การกระทำความผิดอาญาของผู้อื่นนั้น ต้องเป็นความผิดตามที่กำหนดไว้ ในท้ายพระราชบัญญัตินี้นะครับ ตัวอย่างเช่น ข่มขืน อนาจาร พรากผู้เยาว์นะครับ ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ทำความผิดฐานทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ หรือกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นต้นนะครับ ทีนี้ มีหลักเกณฑ์ยังไงนะครับ ก็มีอัตราการจ่ายค่าตอบแทนแก่ผู้เสียหายกรณีถึงแก่ความตายก็คือ หนึ่ง ค่าตอบแทนให้จ่ายเป็นเงินนะครับ ตั้งแต่ สามหมื่น บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับ สอง ค่าจัดการศพให้จ่ายจำนวน สองหมื่น บาท สาม ค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูให้จ่ายไม่เกิน สามหมื่น บาท สี่ ค่าเสียหายอื่นๆนอกจากข้อหนึ่งถึงข้อสามให้จ่ายตามที่คณะกรรมการเห็นสมควรนะครับ แต่ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับ ทีนี้การยื่นขอยื่นขอยังไงนะครับสำหรับวิธีการยื่น ขอ รับสิทธิผู้เสียหายจำเลยหรือทายาทของผู้เสียหายนะครับกรณีที่ จำเลยหรือผู้เสียหายถึงแก่ความตายนะครับ ก็ให้ยื่นคำขอต่อคณะกรรมการพิจารณาค่าตอบแทนแก่ผู้เสียหายหรือค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยณสำนักงานช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญากระทรวงยุติธรรม ถนนแจ้งวัฒนะหลักสี่นะครับหรือที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดเรือนจำจังหวัด ทัณฑสถานคุมประพฤติจังหวัด และสำนัก และสถานพินิจทั่ว ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ระยะเวลานะครับระยะเวลาในการ ยื่นขอรับสิทธิ์ รับค่าเสียหายตัวนี้นะครับ กรณี ผู้เสียหายขอรับค่าตอบแทนผู้เสียหายต้องขอรับสิทธิภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ผู้เสียหายได้รู้ถึงการกระทำความผิด กรณีจำเลยขอรับค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายจำเลยต้องขอรับสิทธิภายในหนึ่งปี นับแต่วันที่มีคำพิพากษา ถึงที่สุดหรือวันที่ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้พนักงานอัยการถอนฟ้องนะครับ ผมผมจะเน้นเอาแต่เฉพาะกรณี ผู้เสียหายนะครับเนื่องจากเกิดกรณีข่าวคึกโครม เมื่อวานนี้นะครับ ของจริงๆแล้วหลักเกณฑ์ตัวนี้มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะผมเลือกหยิบยกมาอธิบายให้ทุกท่านทราบเป็นเพียงบางข้อบางประเด็นนะครับ เอามาว่ากันต่อหลักหลักฐานเอกสารที่จะต้องใช้ยื่นนะครับสำหรับกรณีผู้เสียหายนะครับ ก็อย่างเช่นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียนสมรส สำเนาสูติบัตร สำเนาบันทึกรายงานการสอบสวนของสถานีตำรวจ และสำเนารายงานประจำวันเกี่ยวกับคดี สำเนาใบมรณบัตร สำเนาใบชันสูตรของแพทย์เป็นต้นนะครับ แต่ถึงแม้ว่าทางผู้เสียหายหรือจำเลยจะได้รับ ค่าตอบแทนในกรณีนี้ไปแล้วนะครับก็ไม่ตัดสิทธินะครับที่ผู้เสียหายหรือจำเลยจะได้รับค่าตอบแทนค่าทดแทนที่จะได้ตามกฎหมายอื่นนะครับ ในกรณีนี้เนี่ย ทางรัฐให้ความสนใจแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ ต่างก็ให้ความสนใจกรณีนี้ผมก็คิดว่าจะมีเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเข้ามาดูมา ช่วยเหลือในในด้านการทำเอกสารการเร่งรัดเอกสาร การ ยื่นขอ ค่า ตอบแทนค่าเสียหาย ต่างๆในกรณีนี้นะครับ ก็ คิดว่า ก็คงจะ สะดวกรวดเร็วอยู่นะครับ ครับ อย่างไรก็ตามนะครับก่อนจบ คลิปนี้ผมก็ ขอแสดง ความเสียใจกับ ญาติผู้เสียหายทุกท่านนะครับกับผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ เหตุการณ์เช่นนี้ไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยทาง รัฐทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเขาก็ มีนโยบายสั่งการลงลงมาแล้วนะครับทางของกระทรวงมหาดไทยก็มีนโยบายลงมาแล้วไม่ว่าจะเรื่องการกวดขันเรื่องอาวุธปืนนะครับ เรื่องยาเสพติดนะครับเรื่องการตั้งจุดตรวจต่างๆนะครับ การจัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดนะครับหลังจากนี้ผมก็เชื่อว่านโยบายด้านการปราบปรามยาเสพติดก็คงจะเข้มข้นขึ้นนะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ผมจะได้นำความรู้ด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันและเป็นกรณีที่ สังคมกำลังให้ความสนใจนะครับ มาเผยแพร่ให้ความรู้แก่ทุกท่านต่อไปนะครับสวัสดีครับ